ตอบคำถามวีซ่าวันที่ 25 มีนาคม 64 อันนี้เป็นหัวข้อสำหรับคนไทยที่จะไปต่างประเทศ หรือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอยากจะกลับไทย หรือคนต่างชาติอยากจะเข้าไทย หรืออื่นๆนะครับ ถามได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบได้ทุกเรื่องเท่านั้นเอง <laughs> แล้วก็อันนี้คืออ๊อฟจะมาตอบแบบพยายามตอบแบบละเอียด แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้คำตอบแบบด่วน ก็คือจี้เขามีไลฟ์ช่วงดึกๆอะนะ ซึ่งไม่แน่ไม่นอน แต่ว่าก็ถ้ามีโผล่มาเมื่อไหร่ก็อยากถามแบบด่วนก็เข้ามาถามได้เลยนะครับ คือมาตามอารมณ์อะอยากมาก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มีค่อนข้างบ่อยช่วงนี้ อันนี้เราจะตอบคำถามจากวิดีโอตอบคำถามวีซ่าวันที่ 17 มีนาคม 64 ก่อน เริ่มกันเลย อันนี้ขอปิดชื่อนะครับ เกี่ยวเรื่องความเป็นส่วนตัว ไม่ใช่อเมริกาปิดกั้นเรื่องวีซ่าเยี่ยมแฟน เพราะสถิติเขามีผู้ที่ไปเยี่ยมแฟนแล้วหายจ้อยไปเลยไม่กลับมากมาย โดยเฉพาะธุรกิจหมอนวดกำลังเป็นที่ต้องการ มีหญิงไทยเดินทางไปแล้วไปเป็นหมอนวดกัน รองจากทำร้านอาหารไทย ครับ ก็ดูจากชื่อแล้วคนนี้มาร่วมไลฟ์ของเราตอนดึกๆประจำนะครับ ก็คุ้นๆอันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง เราก็เข้าใจที่สถานทูตเขาจะไม่ปล่อยวีซ่าเยี่ยมแฟนง่ายๆ ฉะนั้นแฟนอเมริกาคงต้องทำใจเรื่องนี้ว่า ถ้าไม่ใช่ว่า สีทนได้ก็คือโดนปฏิเสธก็ขอไปอีกเรื่อยๆจนกว่าจะได้ก็คือ แนะนำว่าให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขามาจดทะเบียนสมรสกัน แล้วก็ลองขอดูอีกรอบหนึ่ง คิดว่าถ้าสถานภาพเป็นจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยน่าจะผ่านง่ายขึ้น น่าจะนะครับ ไม่ได้ฟันธง คือเรื่องอเมริกาเนี่ยคือมีพูดไปหลายวิดีโอมากนะครับ ว่า ให้ทำใจถ้าจะไปขอนะ แต่ว่าแฟนอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบเดินทางอยู่แล้ว ฉะนั้นหลายคนก็มักจะไปเจอกันในประเทศที่3 โดยเฉพาะช่วงโควิดนะครับ ขายดีทั้งอเมริกาใต้นะครับ ตุรกี มาลดีฟ ซีเชล ดูไบ หรืออื่นๆ อีกมากมายที่เปิดต้อนรับคนไทยช่วงโควิด ก็ไปเจอกันที่นั่นก่อน สะสมประวัติการเดินทางนะครับ รวมบวกกับจดทะเบียนสมรสด้วย ก็รวมๆกันแล้วน่าจะทำให้มีโอกาสผ่านง่ายขึ้น คือไปอัปเดตโปรไฟล์ว่าโปรไฟล์ดีขึ้นแล้วก็ไปขออีกรอบนึงไม่ได้ก็ไปอัปเดตโปรไฟล์อีกแล้วก็ไปขออีก คือไม่ควรจะขอรัวแบบว่าเอ้ยปฏิเสธปุ๊บทำใหม่เลยอะไร อันนั้นก็โดนอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิม คือผ่านไปสักระยะแล้วกลับมาขอใหม่ คือถ้าเราอยากแค่เจอแฟนอย่างเดียวไม่ได้อยากจะไปอเมริกาอะไรนักหรอกหรืออะไรเงี้ย ก็ทำอย่างที่อ๊อฟบอกนะครับ ฉีดวัคซีนแล้วก็มีภูมิคุ้มกันก็ไม่ต้องกัก เพราะเขาก็ไม่ติดไม่แพร่เชื้อ <laughs> อันนี้นอกเรื่องนิดนึง คือใช่ถูกต้อง ถ้าฉีดวัคซีนแล้วถ้าทางการประเทศเราเนี่ยอยากจะแน่ใจก็ให้เขาตรวจโควิดอีกรอบนึงสิ แต่วงเล็บจริงๆไม่ควรจะต้องตรวจนะ ถ้าตรวจแล้วโอเคเป็นผลเป็นลบก็คือจบแล้วไง จะกักทำไมอีกใช่ไหม คือรอบคอบเกินเหตุ ชอบถามได้หมดเลย แต่จะตอบได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง ใช่ครับ คือออฟก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะ ก็จะตอบเท่าที่ออฟรู้นะ อยากกลับไทยค่ะคิดถึงพ่อแม่ครับต้องทำใจในช่วงเวลาพิเศษแบบนี้นะครับพิเศษคือคงไม่ได้มีบ่อยกันบ่อยๆนะ โปแลนด์ไม่เคยปิดไม่กักตัวนะคะประเทศไทยอยู่ใน list ที่เข้าได้แต่วีซ่าขอยากพี่ไปขอมาเมื่อกันยา20แล้วกลับมาเมื่อปีใหม่นี้ค่ะอ๋อแสดงว่าได้ไปแล้วเนาะ แต่ไม่ได้บอกว่าพี่ขอเป็นวีซ่าระยะยาวหรือระยะสั้นนะเพราะว่าถ้าระยะยาวเนี่ยมีโอกาสได้สูงอยู่แล้วระยะยาวคือส่วนใหญ่เขาก็จดทะเบียนสมรสกันแล้วแล้วก็ คือขอในฐานะคู่สมรสนะครับ ก็เลยแนะนำนะครับคือแต่ไม่ได้ฟันธงนะ ประเทศไหนขอผ่านยากๆอ่ะแล้วถ้าทั้งสองคนจริงใจต่อกันก็ หมายถึงว่าตกลงปรงใจกันแล้วหรืออะไรเงี้ยก็จดทะเบียนสมรสก่อนแล้วลองขอใหม่ น่าจะมีโอกาสมากขึ้น เพราะเรามีความน่าเชื่อถือมากขึ้นแล้วไงในฐานะจดทะเบียนสมรสก็คือเป็นสามีภรรยากันแล้วอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ต้องร่วมรับผิดชอบใช่ไหม ใช่ค่ะตอนนี้จะเข้าอเมริกาต้องมีใบตรวจโควิดค่ะ ถูกต้องครับตอนนี้เท่าเทียมกันแล้วทุกรัฐทั่วอเมริกา ถ้าจะบินเข้าไปก็ตรวจโควิดเหมือนกันหมดเลยไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก จากเยอรมันสวัสดีค่ะแหมมาสวัสดีเราทุกวันเลยนะครับ เห็นคุณออฟบอกว่าเดนมาร์กเข้าไม่ได้แต่เห็นคอมเมนต์เขาบอกว่าเพิ่งจะอนุมัติวีซ่าเลยงงขอบคุณค่ะ ก็เขาอาจจะขอมาตั้งแต่ก่อนตั้งนานแล้วหรือเปล่านะครับแต่ว่าตามประกาศเนี่ยปิดจริงๆคือขอวีซ่าได้ออฟเพิ่งถามสถานทูตขอได้แต่เขาก็เตือนมาว่าคือเราพูดในอัปเดตข่าววีซ่าครั้งที่แล้วนะ ว่า แต่คุณต้องรู้นะว่าสถานการณ์ที่ประเทศของเราเนี่ยตอนนี้คือกำลัง เขาเรียกอะไรอ่ะ มีไอ้พวกกฎข้อห้ามต่างๆแล้วก็ให้ลิงก์มาไปดูเองอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็เสี่ยงดวงเอาครับขอได้เขาให้ขอแต่จะให้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง คือเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นตั้งแต่ล็อกดาวน์รอบแรกมาแล้ว มีบางประเทศให้ขอได้ไงแต่ไม่ให้วีซ่า นะ คือคุณอยากขอก็ขอไงเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ห้ามไงไม่งั้นเดี๋ยวก็มาตอบคำถามกันฟรีๆใช่ไหมขอได้ยังขอได้ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้จะขอไม่ได้จนถึงเมื่อไหร่ฉะนั้นก็จากจะขอก็ขอ นะแล้วเดี๋ยวส่งไอ้ใบสมัครมาแล้วเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึงประมาณเนี้ย ขอวีซ่าไปเยี่ยมเยียนอังกฤษต้องมีอะไรบ้างคะ อันนี้คำถามแบบว่าครอบจักรวาลมากก็คือดูอันนี้นะครับ gonoguide.com/visa นะ visa นะเข้าไปแล้วก็จะเจอรายชื่อประเทศที่ออฟเคยได้ทำวิดีโอ วิธีการเกี่ยวกับขอวีซ่าของแต่ละประเทศนะครับ คืออังกฤษนี่จะว่าโชคดีก็โชคดีจะว่าไม่ดีก็ไม่ดี <laughs> ยังไงก็คือในแง่ที่ว่าอังกฤษเนี่ยผู้เชิญเขาไม่ได้ต้องไปทำ ใบรับรองอะไรจากราชการทั้งสิ้นก็คือส่งเอกสารการงานการเงินของเขาแล้วก็จดหมายเชิญกับพาสปอร์ตมาเลย นะแต่ถ้าเกิดเป็นยุโรปส่วนใหญ่นะน่าจะเกินครึ่งก็คือจะต้องไปติดต่อราชการ เพื่อมีใบรับรองหรือใบการันตีหรือใบรับรองความรับผิดชอบและค่าใช้จ่ายแล้วแต่แต่ละประเทศจะเลือกอ่ะ ฉะนั้นก็คือโชคดีในโชคร้ายของคนที่มีแฟนยุโรปก็คือ เหมือนกับว่าถ้าได้ใบนั้นมาแล้วมีโอกาสผ่านสูงขึ้นแต่ผู้เชิญเขาก็วิ่งวุ่นนิดนึงแต่ผู้เชิญอังกฤษไม่ได้วิ่งวุ่นแต่ว่า เนื่องจากไม่มีใบรับรองแบบนั้นก็เลยวีซ่าอังกฤษก็เลยจะผ่านยากกว่าที่อื่น แต่ถ้าได้ก็ได้6เดือนเลยนะครับ ก็ดีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน คุณออฟคะขอวีซ่าเยี่ยมเยือนลักเซมเบิร์กได้ไหมคะไม่ได้ครับตอนนี้ลักเซมเบิร์กปิด ตุลาคมนี้แฟนจะมาได้ไหมคะหมายถึงมาไทยเหรอมาไทยมาได้ตลอดวงเล็บถ้ายอมรับการกักตัว ฉะนั้นถ้าจะให้เขากักเหลือ0วันเนี่ยก็ยังต้องลุ้นต่อนะครับเพราะว่าตุลาที่บอกว่าจะเลิกกักตัวอะไรเนี่ยคือเฉพาะบางพื้นที่แล้วก็เฉพาะบางประเทศด้วยนะ ไม่ได้ให้หมดนะ คือของเรานี่จะรอบคอบเขาเรียกอะไรเน้นรอบคอบไปก่อนละกัน การแพทย์เราดีไงต้องทำใจ คือวิดีโอนี้อ๊อฟก็บ่นเกี่ยวกับเรื่อง การเปิดประเทศมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะยิ่งยาว ช่วงนี้เดินทางไปสกอตแลนด์ได้ไหมคะไปขอวีซ่าที่ไหนได้คะสกอตแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของ UK นะครับฉะนั้นก็ขอวีซ่า UK แล้วลดกักตัวเหลือ7วันมันมีประโยชน์อะไรถ้าในเมื่อติดแล้วสามารถไม่มีอาการได้ถึง28วันรัฐใช้อะไรคิด ก็ใช้สูตรของเขาอะครับว่า เดี๋ยว step นี้จะทำงี้ step นี้จะทำงี้ก็คือก้มหน้าก้มตาไงก็มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในการทำแบบนี้ข้อเสียก่อนก็คือมันช้าเราก็บ่นแล้วบ่นอีกใช่ไหมข้อดีก็คือเท่าที่ติดตามมาคือถ้าเขาทำอะไรแล้วเนี่ยเขามักจะไม่เลิกฉะนั้นถ้าเขาลดเหลือ7แล้วเกิดมันมีอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย ก็เชื่อว่าเขาก็จะยังไม่อยู่ดีๆจะกลับมาเป็น14นะครับเชื่อว่าแบบนั้น น้องออฟพี่อยู่สกอตแลนด์วีซ่าแต่งงานถาวรคือพี่ถือพาส2ใบหมายถึงพาสปอร์ต2เล่มใช่ไหมครับใกล้เกษียณคิดว่าจะกลับไปอยู่ไทยหรือไปไปมาๆได้ไหมคะ ก็ถ้าพาสปอร์ต1ใน2เล่มนั้นคือพาสปอร์ตไทยก็คือเท่ากับเราเป็นคนไทยอยู่แล้วเราก็สามารถเข้าประเทศไทยหรือไปไปมาๆได้แบบถาวรอยู่แล้วนะครับ คือออฟมีคลิปนะเกี่ยวกับพวกว่าถ้าเกิดพาสปอร์ต หมดอายุหรือใกล้หมดอายุหรือพาสปอร์ตหายหรืออะไรอย่างนี้ก็ไปต่อได้ที่สถานทูตไทยนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเรารีบมากก็คือต้องเป็นทำใบ CI อ่ะ ใบแทนก่อนคือใช้ได้แค่ครั้งนั้นแหละเสร็จแล้วกลับมาก็รีบมาทำพาสปอร์ตในประเทศแต่ถ้าเกิดว่าไม่รีบก็คือทำล่วงหน้าสัก 4-5 เดือนก็นัดคิวไปทำที่สถานทูตไทยเพราะว่ามันได้ช้ามากไงแล้วก็คิวยาวมากด้วยฉะนั้นเลยต้องนัดล่วงหน้า คือถ้าทำต่างประเทศก็คิวยาวถ้าเกิดจะรีบกลับจริงก็ทำติดต่อสถานทูตทำใบแทนชั่วคราวเสร็จแล้วก็รีบกลับมาทำในประเทศไทย ผมคิดว่าอย่างหลังน่าจะเร็วกว่า เพิ่งไปยื่นวีซ่าท่องเที่ยวสวีเดนมาค่ะเจ้าหน้าที่ VFS บอกว่าเป็นรายแรกเลยที่มาขอท่องเที่ยว อาจมีสิทธิ์ถูกปฏิเสธสูงโอ้เพิ่มเติมสำหรับคนที่ต้องการขอวีซ่าค่ะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าต้องมีใบจองโรงแรม ASQ แนบมาด้วยค่ะ อ๋อเหรอครับแสดงว่าสวีเดนนี่เล่นมุกนี้ ก็ก่อนหน้านี้เคยมีสวิตเซอร์แลนด์กับอิตาลีแต่ตอนนี้เขายกเลิกไม่เอาแล้วนะ สวิตเซอร์แลนด์และอิตาลีสวีเดนของเดิมไม่ได้ขอนะตอนนี้จะกลายมาเป็นจะเอาแล้วหรือ ก็ช่วงนี้วีซ่าท่องเที่ยวต้องทำใจครับผ่านยาก ถ้าเป็นส่วนใหญ่หลายประเทศยกเว้นประเทศเท่าที่ถามมาเยอรมนีกับ สเปนเนี่ย โอเคไม่ได้ปิดกั้นนะแต่ถ้าไปเที่ยวจริงนะเข้าไปถึงแล้วก็คงไปไหนไม่ค่อยจะได้เพราะว่าเขายังมีการปิดกั้นอยู่แต่ขอได้ แต่ถ้าเป็นขอท่องเที่ยวประเทศอื่นคงจะผ่านยาก จาก UK ค่ะจะกลับไทยต้องทำอย่างไรโทรไปหาสถานทูตแล้วไม่ติดหรือซื้อตั๋วจองโรงแรมกักตัวเลยไหม โปรโมทก่อนอันนี้มีคลิปนี้นะครับขั้นตอนการทำเรื่องกลับไทยมีนาคม64คนไทยคนต่างชาติเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอคืออันนี้ยังไม่ได้อัปเดตของใหม่นะ <laughs> เพราะว่ารอประกาศของสถานทูตไทยให้มันชัดเจนก่อนมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมหรอกครับแค่ว่าวันกักตัวก็จะลดเหลือกลายเป็นเราอย่าไปติดกับดักเขาว่า10วันนะความจริงคือต้องบวกหัวบวกท้ายก็คือบวกวันลงเครื่องแล้วก็บวกวันเช็คเอาท์จะกลายเป็น12วัน11คืน ของอันนี้ยังเป็นของเดิม16วัน15คืนอยู่แต่ว่าขั้นตอนจะคล้ายๆกันคือเหมือนกันเกือบหมดแหละต่างกันแค่ราคาโรงแรมกับไอ้ วันจำนวนวันกักตัวแต่ที่เหลือเหมือนเดิมหมดเลย อ๋อและเรื่องของใบตรวจนะครับที่คนไทยจะต้องเลือกว่าจะเอาตรวจโควิดหรือ Fit to Fly อย่างใดอย่างหนึ่งของเดิมเขาก็เอาแต่ Fit to Fly อย่างเดียว สำหรับคนไทยแต่ว่าก็หาตรวจยากไงฉะนั้นแนะนำว่าถ้า ค่าใช้จ่ายไม่ต่างกันมากก็เอาเป็นใบตรวจโควิดจะโอเคกว่า ส่วนอื่นๆที่เหลือคล้ายๆกันหมดครับคือขั้นตอนเหมือนเดิมต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆก็จะแบ่งเป็น2แบบนะครับถ้าอังกฤษใช่ไหมก็ถ้าอังกฤษมีเที่ยวบินกักตัวฟรีอยู่ดูจากเว็บไซต์ของสถานทูตนะครับหรือเดี๋ยวกำลังจะพูดคลิปนั่นแหละ ก็คือซื้อตั๋วการบินไทยเสร็จแล้วก็ไปขอ COE ได้เลยไม่ต้องขอใบอนุญาตกักตัวฟรีใดๆทั้งสิ้นเพราะเขาไม่มีนะครับซื้อตั๋วการบินไทยแล้วขอ COE ได้เลย ถ้าเกิดว่าจ่ายค่ากักตัวเองก็จองตั๋วเครื่องบินเสร็จปุ๊บก็จองโรงแรมกักตัวแล้วก็ไปขอ COE หรือจะขอ COE ก่อนก็ได้มันมีอยู่2ขั้นตอนพอเราขอขั้นตอนแรกเสร็จปุ๊บ ก็ค่อยไปจองโรงแรมกับซื้อตั๋วเครื่องบินก็ได้ถ้าเกิดจ่ายค่ากักตัวเองนะครับ หรือถ้าเกิดใครทำไม่เป็นจริงๆก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ สวัสดีค่ะขอวีซ่าฟินแลนด์เป็นเยี่ยมเยือนหรือท่องเที่ยวคะตรวจโควิดด้วยไหม เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้เราจะขอเราก็ต้องรู้นะ <laughs> ว่าเป็นของเราจะไปทำอะไรถ้าเกิดไปเยี่ยมแฟนก็ต้องเป็นเยี่ยมเยือนอยู่แล้วแหละตรวจโควิดด้วยไหมก็มีคนมาตอบนะครับ ทีมฟินแลนด์ขอเยี่ยมเยือนค่ะก่อนบินต้องตรวจโควิดด้วยค่ะ ใช่ครับตอนนี้ก็เข้าฟินแลนด์ต้องตรวจโควิดก็คือเข้าเว็บไซต์ reopen.europa.eu นะครับเป็นเว็บของทางยุโรปเองเลยแล้วก็จิ้มที่ประเทศฟินแลนด์แล้วก็จิ้มที่ลูกโลกนะครับ อ้อลืมไป อันนี้เราทำให้ดูได้นี่เนี่ยเดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ละกัน ก็กดไปเจออันนี้เลยเนี่ยจิ้มที่ฟินแลนด์ไว้ละก็คือตอนนี้เนี่ยประเทศพวกนี้รวมทั้งประเทศไทยเข้าฟินแลนด์ได้แล้วก็เนี่ยหัวข้อเนี่ยตรวจโควิด เนี่ย coronavirus test require หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยเขาก็บอกว่า require อยู่กักตัวไหมก็ กักสำหรับคนที่มาจากประเทศเสี่ยงสูงซึ่งไม่ใช่ประเทศไทยประเทศไทยเป็นประเทศเสี่ยงต่ำฉะนั้นคนไทยเข้าฟินแลนด์ไม่ต้องกักตัวนะครับแต่มีใบตรวจโควิด ออสเตรเลียเปิดหรือยังครับ ยังครับ ก็ประเทศจิตตกมากกว่าไทยอีกคงต้องรอกันต่อไป แฟนเป็นคนรัสเซียต้องติดต่อที่ไหนทำยังไงคะ ถ้าหมายถึงว่าเราจะไปรัสเซียเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ แต่ถ้าคนรัสเซียจะมาไทยเนี่ยได้ก็คือขอ COE ตามปกติคนต่างชาติต้องซื้อประกันก่อนนะครับก็ดูในวิดีโอที่บอกเมื่อกี้เนี่ย นะครับขั้นตอนกลับไทยมีนาคม 64 ซึ่งถ้าเมษายนที่ลดวันกักตัวแล้วก็ต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆคนต่างชาติเอาแค่ใบตรวจโควิดอย่างเดียวละของเดิมจะเอา Fit to Fly ด้วยตอนนี้ไม่ต้องละเอาแค่ใบตรวจโควิดอย่างเดียวที่เหลือขั้นตอนสำหรับคนต่างชาติเหมือนเดิมหมด ขอวีซ่า Travel สวีเดนได้หรือยังครับหมายถึงท่องเที่ยวหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดจะท่องเที่ยวก็เมื่อกี้มีคนพูดแล้วนะครับว่าโอกาสไม่ผ่านสูง แต่ถ้าเยี่ยมเยือนเนี่ยขอได้อยู่แล้วแล้วก็เห็นคนนั้นบอกว่าสถานทูตต้องเอาใบจองโรงแรม ASQ ด้วย ยังไงก็ลองถามสถานทูตก่อนก็ได้นะครับพิมพ์ไปใน Google ไปเลยสวีเดน Embassy Bangkok อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามไปทาง Facebook ก็ได้หรือหาอีเมลแล้วก็ถามไปทางอีเมลก็ได้ ไปพฤษภาคมค่ะเยี่ยมเยือนต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะโอ้ไม่บอกประเทศเลยนะครับก็ดูใน gonoguide.com/visa นะ visa นะ อิสราเอลเปิดหรือยังคะเปิดให้ประเทศอื่นครับแต่ว่า รู้สึกจะยังไม่ได้เปิดให้ไทยนะ จะเดินทางไปอเมริกาจะต้องใช้ใบตรวจโควิดไหมคะแต่เดินทางจากสวิสนะคะไม่ได้เดินทางจากไทย ก็ตอนนี้เท่าเทียมกันนะครับอย่างที่บอกก็คือทุกประเทศเข้าอเมริกาต้องมีใบตรวจโควิดไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก ลูกสาวและสามีคนฝรั่งเศสจะกลับไทยต้องทำยังไงคะ ลูกสาวไม่รู้ว่าพาสปอร์ตอะไรนะครับคืออย่างนี้ทุกคนนะทั้งไทยและต่างชาติต้องขอ COE ก่อน ดูคลิปที่ออฟพูดลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโออยู่แล้วนะครับขั้นตอนกลับไทยนะครับถ้าเกิดลูกสาวมีพาสปอร์ตไทยด้วยก็กลับได้ในฐานะคนไทย แต่ต้องขอ COE ส่วนนี่เราพูดถึงกรณีเป็นคนต่างชาตินะเพราะเราเดาว่าทั้งสองคนน่าจะเป็นพาสปอร์ตฝรั่งเศส ก็คือต้องมีประกันโควิดนะครับที่ครอบคลุมตามตั๋วเครื่องบิน ก่อนจะขอ COE ต้องขอวีซ่าก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนต่างชาตินะ ก็คือถ้าเป็นลูกและสามีก็ขอวีซ่า non o family นะครับก็คือโชว์หลักฐานทะเบียนสมรสกรณีสามีแล้วก็ลูกสาวก็คือสูติบัตร ขอวีซ่า non o family ก็จะอยู่ได้นานเลย3เดือน แล้วก็สามารถต่อได้อีก1ปี พอเราได้วีซ่าแล้วปุ๊บก็ค่อยมาขอ COE นะครับก็คือคนต่างชาติจะต้องซื้อประกันโควิดนะก็จริงๆถ้าเป็น non O นะจากประสบการณ์นะครับซื้อตั๋วขาเดียวได้เพราะว่าสามารถอยู่ได้นานมากไงใช่ไหมซื้อตั๋วขาเดียวเสร็จแล้วก็ซื้อประกัน30วัน ก็จะประหยัดขึ้นนิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นพวกวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะต้องซื้อตั๋วไปกลับตามเงื่อนไขของเขา ถ้ากรณีวีซ่าท่องเที่ยวต้องซื้อประกันตามตั๋วเครื่องบินเลยมากี่วันล่ะซื้อตามนั้นเลย ส่วนขอ COE ก็คือดูในคลิปที่ออฟบอกนะครับก็คือซื้อประกันมีตั๋วเครื่องบินแล้วก็คนต่างชาติจองโรงแรม ASQ หรือ ALQ ASQ ก็คือโรงแรมกักตัวในกรุงเทพ ALQ คือโรงแรมกักตัวในต่างจังหวัด ถ้ากักตัวฟรีนี่คือได้เฉพาะคนไทยฉะนั้นถ้ามีพาสปอร์ตฝรั่งเศสอย่างเดียวก็ต้องเป็นฐานะคนต่างชาตินะครับ สวัสดีค่ะถ้าแฟนต่างชาติฉีดวัคซีนโควิด2เข็มแล้วสามารถกักตัว7วันที่บ้านเราได้ไหมตอนนี้ยังไม่ได้ ก็คือตามประกาศเขายังเป็น10วันเท่าเทียมกันอยู่จะฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนก็ตามก็จะกัก10วันเท่าเทียมส่วน7วันนั้นเขาบอกว่าเมื่อมีความพร้อมซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ ต่อมานะครับอันนี้ตอบคำถามในวิดีโออัปเดตข่าววีซ่า วันที่21มีนาคม เริ่มเลยนะครับอันนี้ขอปิดชื่อเหมือนเดิมสวีเดนค่ะลูกจะขอวีซ่ามาเที่ยวหมายถึงว่าลูกคนไทยจะขอวีซ่ามาเที่ยวสวีเดนหรือเปล่าครับ ก็ขอเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะแล้วก็ถ้าเป็นลูกอยู่แล้วเนี่ยน่าจะผ่านง่ายๆอยู่แล้วแหละเพราะว่ามีหลักฐานคือสูติบัตรอยู่แล้วใช่ไหมครับ คอยติดตามข่าวตลอดขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆก็ขอบคุณเหมือนกันครับก็จะทำอยู่เรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นความชอบของเราแล้วก็ตราบเท่าที่ยังมีคนมาให้กำลังใจเราอยู่ <laughs> กำลังหาข้อมูลวีซ่าท่องเที่ยวเยอรมันอยู่พอดีสรุปเยอรมันและเนเธอร์แลนด์เปิดให้ขอวีซ่าท่องเที่ยวได้แล้วใช่ไหมครับ อันนี้เที่ยวจริงใช่ไหมไม่ใช่ เที่ยวเก๊ <laughs> เที่ยวเก๊คือคนที่จะไปเยี่ยมญาติหรือเยี่ยมแฟน แล้วก็จะขอเป็นท่องเที่ยวท่องเที่ยวกับเยี่ยมเยียนจะต่างกันที่ท่องเที่ยวจะต้องทำใบจองโรงแรมมีแผนการเดินทางส่วนเยี่ยมเยียนก็คือต้องเป็นเอกสารของผู้เชิญการงานการเงินจดหมายเชิญถ้าเที่ยวจริง เยอรมันกับเนเธอร์แลนด์ใช่ขอได้ขอวีซ่าท่องเที่ยวได้ อ๋อแล้วมันก็ต่างกันอีกตรงที่ว่าถ้าท่องเที่ยวสถานทูตเขาก็ดูการงานการเงินของตัวผู้ยื่นวีซ่าเป็นหลักแต่ถ้าเยี่ยมเยียนเขาก็จะข้ามไปดูของผู้เชิญนะครับของผู้ยื่นเขาก็ไม่ค่อยได้ให้น้ำหนักมากเท่าไหร่ ฉะนั้นถ้าเยี่ยมเยียนก็คือเราไม่ต้องมีเงินเยอะมากก็ได้เพราะว่าเขาไปดูของผู้เชิญแทน รอออสเตรเลียค่ะคงหมายถึงออสเตรเลียจิงโจ้นะครับพอมีความหวังไหมคะขอบคุณค่ะ ก็คงยากครับอันนี้ต้องบอกจริงเพราะว่าเขายังจะทะเลาะกับนิวซีแลนด์อยู่เลยเพิ่งเห็นข่าวเมื่อวันก่อนนี้เองว่า ทางนิวซีแลนด์จะหยุดการให้เดินทางไปออสเตรเลีย2สัปดาห์ อะไร2ประเทศเนี่ยมหา perfect ทั้งคู่นะครับสถิติดีการติดโควิดดีกว่าไทยซะอีกคือหมายถึงว่าน้อยกว่าไทย perfect กว่าไทยมาก แต่ว่าแค่2ประเทศนี้ซึ่งอยู่ใกล้กันไงคือมันอยู่ไกลใช่ไหมล่ะ2ประเทศเนี่ยแต่ว่าอยู่ใกล้กัน คือสองเจ้านี้เขาอยู่ไกลจากคนอื่นแต่เขาอยู่ใกล้กันแค่นี้ยังจะเตียงหักยังจะทะเลาะกันแล้วเขาจะมาเปิดให้เราซึ่งอยู่ไกลมากนี่คงต้องรอดูต่อไปครับ ขอวีซ่าได้แล้วมีเที่ยวบินไปได้หรือยังครับสำหรับท่องเที่ยวหมายถึงยังไงได้วีซ่าแล้วหรือกำลังจะขอ เที่ยวบินมีตลอดครับมีตลอดขาออกเนี่ยไม่มีปัญหาเขาให้ออกเขาไม่ได้ปิดกั้นหมายถึงประเทศของเรานะครับเขาไม่ปิดกั้นคนไทยออกได้เสมอแต่ขากลับก็คือกักตัวนะครับตอนนี้ก็เหลือ10เอาจริงๆคือ12วัน11คืนขากลับมาต้องกักตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจองโรงแรมกักตัวเองคือกลับได้ตามวันเวลาที่เราต้องการหรือจะกักตัวฟรีซึ่ง ก็เสี่ยงอยู่ว่าอาจจะมีถึง พฤษภาคมหรือมิถุนายนเป็นเดือนสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบซึ่งไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นแบบไหน ขอประเทศจอร์เจียได้ไหมคะเขาให้เข้าหรือเปล่าต้องทำยังไงบ้างจอร์เจียตอนนี้ยังเลยครับ ถ้าให้เข้าก็ให้เข้าแต่คนฉีดวัคซีนซึ่งของเราก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันเลย จะบินโดยวีซ่าแต่งงานไปเยอรมันโดยสายการบินเอมิเรตซึ่งต้องมีใบ PCR COVID test อยากทราบว่าจะทำใบนี้ในประเทศไทยได้ที่ไหนคะโอ้ จริงๆก็มีเยอะเลยครับค่าใช้จ่ายก็น่าจะเฉลี่ยก็น่าจะ 2,500 ถึง 3,000 ก็พิมพ์ใน Channel YouTube ของเราก็ได้ตรวจโควิดได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเรามีเคยทำวิดีโอไว้อยู่ หรือพิมพ์คำว่ากรมควบคุมโรคก็ได้มันจะมีรายชื่อที่เขาลงไว้อยู่ อยากให้รีวิวเรื่องคนไทยถือ2พาสปอร์ตอยู่ในกลุ่ม EU ประเทศอังกฤษออกจาก EU ก็คือ Brexit นะครับที่อังกฤษอย่าขาดจาก EU แล้วก็คือกลายเป็นประเทศที่3ไปแล้วหมายถึงอังกฤษในสายตา EU คือเป็นประเทศที่3ไม่ได้อยู่ในยุโรปอีกแล้วอะไรเงี้ยนะคนไทยถือพาสปอร์ตสวีเดนต้องทำวีซ่าที่จะเข้าอังกฤษหรือไม่เดินทางเที่ยวได้เลยไหมอันนี้ออฟทำวิดีโอไปแล้วนะจากคำถามนี้แหละ ก็คือทั้งสองฝ่ายเลยถ้าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศมีพาสปอร์ตของยุโรปคือ EU เนี่ยเข้าอังกฤษได้เลยแต่ว่าได้แค่เป็นท่องเที่ยวนะครับเงื่อนไขเดียวกับ Visitor Visa ก็คืออยู่แบบท่องเที่ยวได้แบบระยะสั้นไม่เกิน6เดือน เข้าได้เลยไม่ต้องขอวีซ่าเลยส่วนคน UK ก็เข้าเขตเชงเก้นได้โดยที่เงื่อนไขก็คืออยู่ได้แค่ท่องเที่ยวระยะสั้นเหมือนกับเชงเก้นก็คือ90วันภายใน180วันคืออยู่ได้ไม่เกิน90วัน แอลเบเนียยังฟรีวีซ่าไหมคะ เขาบอกว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ ซัมเมอร์นะครับ1เมษามั้ง แต่ว่ายังไม่ประกาศเลยอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวขึ้นเมษาปุ๊บรอดูประกาศก่อนถ้ามีเมื่อไหร่จะรีบมาออกข่าวเลยเพราะเราเองก็จ่ออยากจะไปอยู่เหมือนกัน ทำวีซ่าท่องเที่ยวไปฝรั่งเศสช่วงเมษาปีที่แล้วก็ผ่านวีซ่าผ่านแต่ไปไม่ได้เพราะโควิดหลังจากนั้นก็ส่งข้อความไปหาสถานทูตช่วงเดือนสิงหาเขาบอกว่าถ้ามาทำใหม่ฟรี แค่ยื่นเอกสารใหม่และยังไม่ได้กำหนดว่าจะหมดอายุการทำฟรีเมื่อไหร่อ๋อเหรอครับก็ฝรั่งเศสก็กลับมาปิดอีกรอบหนึ่งตั้งแต่ต้นกุมภาใช่ไหมฉะนั้นใครที่วีซ่าผ่านคือเราเคยมีนะคนที่มาให้เราช่วยเรื่องวีซ่าฝรั่งเศสเขากำหนดเดินทางคือ8กุมภาใช่ไหมแต่เขาวีซ่าผ่านตั้งแต่ประมาณกลางเดือนมกราแล้วเราก็ ห่วงว่าถ้าเกิดเขาจะยังเดินทางวันเดิมอยู่เนี่ยสงสัยเดี๋ยวอดแน่นอนปรากฏว่าเขารีบเลยก็คือได้วีซ่าปุ๊บเขาเปลี่ยนเลยไปเร็วขึ้นทันทีก็เลยรอดตัวไปแต่ถ้าเกิดใครที่วีซ่าผ่านตั้งแต่ก่อนเขาปิด ก็สถานทูตบอกว่ายังเรียกว่าเลื่อนวีซ่าได้อยู่นะครับอาจจะต้องมีหลักฐานเรื่องตั๋วเครื่องบินหรืออะไรที่เคยจองไว้แล้วแล้วไม่ได้ไปอ่ะลองถามสถานทูตดูนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับหัวข้อนี้มันมีคอมเมนต์เยอะเพราะว่าเขามาคุยกันในนี้นี่เอง มันก็ลำบากนะมีคนสองฝ่ายแบ่งตามผลประโยชน์ของตัวเองหนึ่งคนไทยที่อยู่ต่างประเทศและคนไทยที่มีแฟนฝรั่ง และคนไทยในไทยที่เดือดร้อนจากการปิดก็อยากให้รีบเปิดให้เงื่อนไขน้อยที่สุด สองคนไทยในประเทศที่ไม่เดือดร้อนจากการปิดประเทศก็เลยอยากให้ปิดยาวๆปิดแน่นๆ เอาตามจริงนะคนบริหารก็ลำบากนะทำทางไหนก็ไม่มีถูกใจใครสักฝ่ายอันนี้สรุปเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปด่ารัฐเลย ให้ใครไปบริหารก็ยากเหมือนกันทำทางไหนก็โดนด่า อันนี้เราขอไม่อ่านคอมเมนต์อีก15รายการที่อยู่ใต้นี้นะครับไม่รู้เขาคุยอะไรกัน <laughs> ขอพูดถึงแค่นิดเดียวก็คือข้อ2เนี่ยคนไทยที่ไม่เดือดร้อนจากการปิดประเทศเนี่ย มีแต่มันเป็นกลุ่มเล็กๆเข้าใจไหมครับ เอาจริงๆนะพวกเราก็ไม่ได้เดือดร้อนแต่พวกเราก็มาพูดเพราะว่าพวกเราเห็นถึงความไม่สมเหตุสมผลฉะนั้นคนที่ไม่เดือดร้อนจากการปิดประเทศเนี่ยมีแต่คนที่ได้รับผลประโยชน์จากการที่ประเทศปิดหรือคนที่มีฐานะดี ส่วนคนอื่นๆคนส่วนใหญ่เขาก็เดือดร้อนไม่ทางตรงก็ทางอ้อม จริงๆคนไทยในต่างประเทศหรือคนไทยที่มีแฟนฝรั่งเนี่ยโอเคเขาอาจจะอยากให้เปิดเพราะว่าคนอยู่ต่างประเทศก็อยากกลับคนมีแฟนฝรั่งก็อยากให้แฟนมาเพียงแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนมากเขาแค่บ่นแต่ความจริงคือเขาก็เห็นถึงข้อมูลไงจากการอยู่ต่างประเทศเนี่ยคือเราอยู่ในประเทศบางทีเราก็มองแต่สายตาของความกลัวใช่ไหม เราก็ไม่มองโลกภายนอกแต่ว่าคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขามองกลับมาข้างในเนี่ยเขาเห็นว่าจริงๆแล้วมันทำได้เขาเห็นถึงต่างประเทศที่สถานการณ์คนละแบบกับเราคือเราอยู่แต่ภายในอ่ะเรามองไม่เห็นข้างนอกหรอกข้างนอกเขามองมาเขาเห็นว่ามันทำได้เขาก็พูดเพราะว่าเขาก็เสียดายแทนประเทศของตัวเอง คือเอาจริงๆนะเอาว่าที่บอกว่าคนบริหารประเทศเนี่ยอย่าไปว่าเขาเลยเขาทำตัวไม่ถูกเพราะว่าทำทางไหนก็ไม่มีผิดไม่ถูกผิดถูกอยู่ที่ว่าเรานั่งฝั่งไหน ให้ใครไปบริหารก็ยากเหมือนกันทำทางไหนก็โดนด่า คือ ถ้าเกิดว่าเขาอาสาเขาพูดเองทุกคนน่ะที่หาเสียงเขาพูดเองอาสามาบริหารประเทศฉะนั้นน่ะไม่ว่าทำทางไหนก็คือต้องโดนด่าอยู่แล้วถูกไหมครับฉะนั้นแต่ว่าสิ่งที่เขาจะต้องทำคือเขาจะต้องทำในสิ่งที่ยากให้ได้แต่ว่าผู้บริหารประเทศในช่วงโควิดเนี่ยนะโดยเฉพาะประเทศที่ยังปิดอยู่เนี่ยส่วนมากมักจะเล่นง่าย ก็คือปิดไว้ก่อนง่ายดี ทำทางไหนก็ได้ที่ไม่ให้คนด่าอันนี้แหละส่วนใหญ่เขาจะทำแบบนี้ทำทางไหนก็ได้ไม่ให้คนด่าฉะนั้นทางไหนคนด่าน้อยที่สุดเขาก็จะทำแบบนั้น แล้วก็ทางไหนหล่อที่สุดเขาก็จะทำแบบนั้นฉะนั้นปิดไม่เปิดเลยเสียรายได้ไปมากแค่ไหนก็ ไม่เป็นไรเพราะเขาก็อ้างว่าเพื่อความปลอดภัยของคนในประเทศก็ทนทนกันไปครับบ่นมากไม่ได้นี้วิดีโอตอบคำถามนะงั้นเดี๋ยวไปฟังบ่นในวิดีโออื่นแล้วกันนะครับก็ทีนี้เพื่อนๆที่มีคำถามนะครับทั้งไทยไปต่างประเทศต่างประเทศมาไทยนะครับหรืออื่นๆก็ถามได้หมดเลยถ้าเกิดเอาแบบด่วนก็นี่เลยไลฟ์ที่จีเขาพูดตอนดึกๆนะครับครับก็วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ